ทำนายฝัน ฝันเห็นจระเข้หลายตัว แต่ไม่ทำร้าย ไม่ดุร้าย ความหมายมักเป็นไปในทางที่ดีมากกว่า โดยทำนายว่า ท่านจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ หรือได้รับโชคจากการค้าการทำธุรกิจ สิ่งที่คิดเอาไว้จะสมหวัง หากหวังจะมีบุตร มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้ลูกสาวมากกว่าลูกชาย เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นจระเข้ 18 59 79 158 379 819 ร่วมบูชาองค์พญาครุฑหลวงพ่อวรา บูชาเพื่อเสริมสิริมงคล ค้าขายร่ำรวย เสริมวาสนาบารมี อำนาจ องค์พญาครุฑพร้อมเลี่ยมปราณีต พร้อมขึ้นคอ บูชาเพียง 699 บาท เพียงท่านแคปหน้าจอนี้ และสแกนไลน์ด้านล่าง สามารถสั่งซื้อผ่าน Line Official ของทางร้านได้เลยค่ะ